เอ๊ะ ฮะ เฮ้ย นี่มันหนังสือที่สีแดงนี่โอ้ โอเคเหมือนยานจะพังแล้วต้องรีบไปช่วย โอเคไล่เวท มะม่วงดอง โอเคแล้วก็ลงได้ปลอดภัย โหที่นี่มัน ดาวอะไรเนี่ย โห คนตายเต็มเลยอะ น่ากลัว
เย้เฮ้โคตรมันเลยอ่ะฮู
เออ้ฮะมันมาอะไรของมันวะนั่นน่ะเออฮะ
อยู่กับพี่เถอะน้องสาวพี่จะเลี้ยงข้าวเอง
น่ารัก
อีเมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย เฮ้ย
เป็นอะไรกันไปหมดวะนั่นน่ะฮะ
น้ำหน่อยไหมเพื่อน
ก็ดีนะเพื่อนขอบใจมากโอเค อืมอืมโอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหเบ้าตา what the fuck
ดูดีสาวๆ
โคตรโง่เลย
อะไรวะเนี่ยอ๋อ ฮะฉันได้เป็น impostor เหรออ๋อก็ดีนะ
ค่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆง่ายนิดเดียว
ใช่ใช่มันง่ายนิดเดียวเองไงล่ะ ต้องโดนสักป้าด้วยละ ฮะเอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเร็วจังอะอย่างนี้ต้อง skill ขี้เสือกอืมโอเคไหนดูดิมันหายไปได้ไงวะนั่นน่ะต้องฆ่าแล้วเฮ้ย
ไปเลยกันครับสาวๆโอ้
นั่นไงพวกนั้นน่ะ ฮะ
นี่มัน
บ้าอะไรเนี่ยใครทำกันเริ่มกลัวแล้วสิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย
ทำไมมันหนาวอย่างเงี้ยต้องรีบไปทำ quest หนาวหนาว หาต้องใส่ password อีกเหรอวะแม่งเอ้ยกุญแจเฮ้ย โอเคใส่เอ้ยลูดติดตี เฮ้ย หนาวขนาดนี้กูไม่ทำแล้วเงอ
อะไรวะนี่ผมไม่ทำนะเออชิบหายแล้วเออจะไม่ทำจะไม่ทำจะไม่ทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนมีอะไรชนไม่รู้อ่ะฮะเฮ้ยไอ้หนูมันทำอะไรตรงเนี้ยรู้ไหมมันมีนินจาออกอาละวาด นั่นไงชิบหายแล้วต้องรีบไปเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว
ฮะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
พวกเราต้องรีบหนีแล้วไปแล้ว
ทำไมต้องหนีด้วยล่ะครับ
ไอ้พวกนี้มันอันตรายหลบในนี้ก่อนนะอย่าออกมาโอเคไหม
ฮะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อะไรฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนะ
ไม่ได้ทำอย่างนั้นน่ะเหรอ รู้ใช่ไหมว่าคนที่นี่ต้องตายนะ
ทำไมต้องตายด้วยล่ะนี่พวกแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
<laughs> พระหัวหน้ารับสั่งมายังไงล่ะ
ไอ้พวกบ้าเอ้ยเออเออ
พี่ครับ
โอเคเสร็จไปหาค่าคนแถวตลาดดีกว่า
พี่พี่ชาย ไม่นะ พวกแก ทำไม ต้องทำอย่างนี้ด้วย คนเราน่ะ เกิดมาต้องเท่าเทียมกันไม่ใช่เหรอ พวกแก ไอ้พวกคนชั่ว
เฮ้แกมีเงินหรือเปล่าส่งมา
ก็พอมีอยู่ครับ เอาไปเลย มีแค่นั้นแหละ
ดีมากไม่ส่งมึงตาย
คนเลยคนเลยพวกเราเอาเงินกลับบ้าน
ไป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 คนไปเลย
วันนี้จะโคตรกินหมูเลยว่าไหม
เออ เสียงใครกันนะ <laughs> อยากตายงั้นเหรอ บังอาจหลบซ่อนอย่างนั้นเหรอ ส่งเงินมาก็จบแล้ว ไอ้พวก เอ็น พี ซี ถ้ารู้ตัวพวกไก่อ่อนแล้วก็ออกมาซะถ้ายังไม่อยากตาย <laughs> ออกมา
บ้าอะไรเนี่ย
เป็นบ้าอะไรนะเด็กน้อย แกหลบซ่อนไปทำไม ในเมื่อยังไงแกก็ต้องตายอยู่แล้ว
ต้องฆ่ามันทิ้ง
หาเลยนะ
สนใจกลับบ้านไปด้วยกันหรือเปล่าแล้วเด็กน้อยใช่กลับบ้านไปด้วยกัน
กลับบ้านนะ เฮ้ย มันฆ่าฉันแน่เลย
ให้อย่าเพิ่งไปสิเด็กน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด็กน้อยในเมื่อเรากลับบ้านไม่ได้ก็ฆ่ามันที่นี่แหละ
ไม่นะ
พร้อมตายเองละเด็กน้อย
ทำไมพวกแกถึงทำอย่างนี้กัน
ก็เพราะผู้แข็งแกร่ง ย่อมชนะผู้อ่อนแอ อย่างแกไงล่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้อ่อนแอนะ ชาว Among Us ไม่ใช่คนที่อ่อนแอที่แกคิด
บ้าอะไรเนี่ย
ฉันจะแสดงให้แกเห็น
นั่น
ว่าไม่ใช่คนอ่อนแอ
มันทำได้ไงวะนั่นนะ อ๋อ มันหายไปได้
ความแข็งแกร่งที่แท้จริงมันคืออย่างนี้ต่างหากล่ะ
กว้างไปเลย
นี่มันอะไรน่ะ
สำนักอาจารย์ไข่
พี่ชาย คุณเป็นใครอ่ะ
ถามว่าฉันเป็นใครล่ะก็เป็นคนที่ดูแลแกนี่ไง ที่เหนือค่ายสำนักฉันเองล่ะฉันชื่อว่าใคร
และพวกที่ฆ่าชาวบ้านล่ะครับ
ไอ้พวกนั้นเหรอ เป็นพวกที่คนเลวมากๆเลยล่ะมันเป็นคนที่แข็งแกร่งมันตั้งสำนักเป็นนินจาแล้วก็มีไอ้โกคู เป็นหัวหน้า
ทำไมเราไม่ต่อสู้กับมันเลยล่ะครับผมสามารถทำได้นะเพราะผมมีหนังสือเล่มนี้
หนังสืออย่างนั้นเหรอ หนังสือเวท ฮึมไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะ
ฮะทำไมอะครับ
การที่จะต่อสู้กับพวกมัน ต้องใช้กลยุทธ์มากกว่านั้น ตามเข้ามาเด็กน้อย
กลยุทธ์เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ แต่ก่อนที่นี่เคยมีศิษย์มากมาย แต่ปัจจุบันมัน เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยล่ะ
ทำไมพวกเขาถึงตายล่ะครับ
เรื่องมันนานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ข้ากับคุยไอ้ร่วมสู้ด้วยกัน จนถึงด่านสุดท้าย ไอ้โกคูแต่ถ้าว่าพวกเรานั้นได้ประเมินค่าพลังมันต่ำเกินไป
ไอ้หมอนี่สินะ ฉันจะจัดการมันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน และเขาก็ตายพร้อมกับลูกศิษย์ฉันอีกมากมาย
ต้องได้สิครับ
ฮะ
ผมขอเป็นศิษย์อาจารย์ผมชื่อไดและผมจะไปจัดการมันด้วยมือของผมเอง
งั้นเหรอได้โอเค
ฮะ
ฉันจะสอนทุกวิชาให้กับเจ้าเอง
โอ้
เพื่อไปทวงคืนความสงบสุขที่เคยมี
จริงเหรอครับผมจะได้เป็นศิษย์
มันแน่นอนอยู่แล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมล่ะ
นี่คือการฝึกเหรอเออ
มันคือดาวกระจายลองขว้างดูสิ
เออกว้างเลยใช่ไหมครับ
โชว์เลย
พวกแกต้องตาย
ต้องฝึกอีกไกล ก่อนที่จะฝึกต้องมีร่างกายที่แข็งแรงต้องอดทน
ครั้งนี้แหละไม่พลาด
ตั้งใจและจิตแน่วแน่ ฝึกฝนบ่อยๆกับสิ่งที่ตัวเองนั้นฝึก
เฮ้ย ทีนี้แหละพวกแก
แล้วผลที่ตามมาจะดีเกินคาดและอย่าลืมสติสมาธิ
ผมว่าผมเริ่มเก่งแล้วล่ะ
ต้องฝึกอีกยาวเจ้าหนู
สองปีต่อมา